จอห์น วิญญูเปิดตัวแฟนใหม่ แก้ว กรวีร์ สาวสวยสุดเซ็กซี่ หลังเลิกรากับแพรชุติมา อดีตภรรยาไปสำหรับพิธีกรหนุ่มจอห์น วิญญู ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เจ็บปวดกันทั้งคู่ แต่ก็ต้อง move on กันต่อไป โดยตัดสินใจต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกชายทั้งสองอย่างดีที่สุด แต่ดูเหมือนว่าหัวใจของหนุ่มจอห์นนั้นจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะล่าสุดได้เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ใน Instagram เรียกว่าสวีทหวานกันสุดๆ ซึ่งเป็นภาพที่ฝ่ายหญิงขี่หลังฝ่ายชายอยู่ริมทะเล พร้อมกับแปะอีโมจิรูปหัวใจสีแดง ซึ่งสาวดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือสาวสวยสุดเซ็กซี่ แก้ว กรวีร์ ดีกรีนางเอกที่เคยมีผลงานโกอินเตอร์ และเคยถูกพูดถึงหลังรับบทผีอู่แก้ว ในละครเรื่องสัญญารักสัญญาลวง งานนี้ทำเอาเพื่อนๆและแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเหม็นคนมีความรัก แฟนพี่จอนเซ็กซี่มาก เหม็นความรักครับพี่ ฉันมายินดีให้กับรักที่จดใช้ ยินดีที่พี่จอนได้เจอคนที่ดี คนที่คู่ควรรักของเธอ congrats อุ๊ย น่ารักเวอร์
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ